ท่านสามารถลงทะเบียนโดยใช้แอปพลิเคชันจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เช่น โดยให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายนนี้นะครับ เรามาฝึกการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกันเลย สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ทางรัฐบาลได้กำหนดแอปพลิเคชันใน 2 ช่องทางนะครับ 1 คือดาวน์โหลดโดยตรงจากแอปพลิเคชัน App Store สำหรับระบบบริการ iOS นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน Google Play จากระบบปฏิบัติการของ Android 1 สิงหาคมนี้นะครับ หลายท่านคงจะเตรียมตัวในการเตรียมลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเงิน 10,000 บาทนี้ทางรัฐบาลบอกว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ 1 ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร ไข่ไก่ เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก กะปิ น้ำปลา ซอสปรุงรส 2 สินค้าเพื่อการศึกษานะครับ เช่น เครื่องแบบนักเรียน เครื่องเขียน สมุด ปากกา ดินสอ อันนี้สามารถซื้อได้นะครับ 3 วัตถุดิบเพื่อการเกษตรนะ เช่น ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช เราสามารถซื้อได้นะครับ 4 สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผักสด ผลไม้ อาหารสด เครื่องจักสาน เราสามารถใช้เงิน 10,000 บาทดิจิทัลนี้ซื้อได้นะครับ ต่อไปก็คือยารักษาโรค เช่น ยาแก้ปวด ยาลดไข้ ยาแก้ท้องเสีย สิ่งเหล่านี้สามารถใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทซื้อได้ เงินดิจิทัล 10,000 บาทซื้ออะไรไม่ได้บ้างนะครับ ก็มี 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ซื้อไม่ได้นะครับ 2 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้ก็ไม่อนุญาตให้ซื้อนะครับ ต่อไปก็ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา ใบกระท่อม สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ และบัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชรพลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือสื่อสาร สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทซื้อได้นะ สำหรับท่านที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้ว ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อเตรียมในการถ่ายภาพลงทะเบียนนะ แล้วก็เตรียมตัวการสแกนใบหน้านะครับ เหมือนกับที่เราใช้แอปเป๋าตังนะ ก็เตรียมพร้อมนะครับ ตอนนี้ให้พร้อมก่อนที่ระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนครับ การเข้าสู่ระบบด้วยช่องทางอื่นครับ ก็มีทางเลือกเช่นแอปไทย ID ครับ ตอนนี้ก็ทางแอดมินก็ยังไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับระบบนี้ได้ ต้องรอสักครู่นะครับ รอสักพักไปก่อน ตอนนี้ก็ให้ท่านสมัครด้วยบัตรประชาชนไปก่อนนะครับ สมัครก่อนได้ก่อนครับ